สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่ใช้จอย DualShock หรือจอย พี เอส โฟร์ นะครับ ต้องการเล่น FIFA ยี่สิบสอง กับเพื่อนนะครับ โดยใช้โปรแกรม DS4Windows นะครับ ผมจะสอนการตั้งค่าและการใช้โปรแกรม DS4Windows นะครับ อันดับแรกเราเปิดโปรแกรม DS4Windows ขึ้นมานะครับ แล้วก็เสียบตัวรับบลูทูธนะครับ กดที่ค้นหาตัวบลูทูธนะครับ กด Bluetooth and Other Device Setting นะครับ อันนี้ผมใช้ สอง จอยนะครับ จอย พี เอส โฟร์ นะครับ กดที่ Bluetooth and Device นะครับ กด On นะครับ เมื่อเราเสียบตัวบลูทูธมันจะขึ้น On เลยนะครับ ต่อไปนะครับทำการกด Add Device นะครับ เพื่อเชื่อมต่อจอยของเรานะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อทีละจอยนะครับทำการกดบลูทูธนะครับ แล้วทำการกดที่ปุ่มจอยของเรากดแชร์ค้างไว้นะครับ แล้วกดกับปุ่มที่มีสัญลักษณ์ PlayStation นะครับ วงกลมตรงกลางครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ กด Done นะครับ ส่วนจอยที่สองนะครับ เรากดเหมือนเดิมครับ กด Add Device นะครับ แล้วทำการกดบลูทูธเหมือนเดิมครับ แล้วกดปุ่มแชร์ที่จอยเราค้างไว้นะครับ แล้วกดปุ่มวงกลมตรงกลางที่มีสัญลักษณ์โลโก้เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับ มันจะ connect แบบนี้นะครับ ที่จอยของเราไฟจะกระพริบนะครับ แล้วก็กด Done นะครับ เราก็ออกจากโปรแกรมนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ที่โปรแกรมของเรานะครับ ขึ้นสองจอยนะครับ มีทั้ง status สัญลักษณ์การเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ให้ติ๊กถูกหมดเลยนะครับ ปกติมันยังไม่ขึ้นชื่อจอยของเรานะครับ ตอนนี้เราไปกดโปรไฟล์นะครับ กด New ครับ แล้วก็กด Yes นะครับทำการกด Apply ต่อเลยนะครับ ทำการตั้งชื่อต่อเลยนะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อว่าจอยหนึ่งนะครับ ทำการกด Save ครับ แล้วก็มาติ๊กอีกทีนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ อันนี้เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ ต่อไปจอยที่สองนะครับ ผมทำอีกทีนะครับ กดโปรไฟล์นะครับ กด New ครับ กด Yes นะครับ กด Apply ครับ แล้วตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อ เจ สอง นะครับ กด save ครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่ามันเชื่อมต่อจอยหมดทั้งสองจอยแล้วนะครับ กด Output Slot ดูนะครับ อันนี้ติ๊กถูกหมดเลยนะครับ ทำการย่อโปรแกรมไว้นะครับ หน้านี้ก็ออกไปเลยนะครับ ต่อไปเรามาเข้าเกมดูนะครับ ว่าเกมเราเล่นได้หรือเปล่านะครับ ผมจะตัดคลิปเร็วๆหน่อยนะครับ ตอนเข้าเกมนะครับ เรามากด Play ดูนะครับ กด Kick Off ครับ มาลองจอยเรานะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้หมดนะครับ มันจะเด้งขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นรูปสีจอยไม่ต้องตกใจนะครับ เราสนใจแค่จอยสองจอยที่เราเสียบไว้นะครับ อีกจอยหนึ่งมันจะมีชื่อขึ้นไว้นะครับ พร้อม Ready พร้อมเล่นนะครับ จอยที่สองมันจะไม่ขึ้น Ready นะครับ เรากดที่ Create New Kick Off Name นะครับ ตั้งชื่อจอยของเรานะครับ ทีนี้เราก็มาตั้งชื่อจอยของเรานะครับ จอยสองนะครับ ต้องใช้สองพยางค์นะครับ ถึงจะตั้งชื่อได้นะครับ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ ติ๊กถูกนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้น Ready พร้อมใช้งานนะครับ เรากดไปเลยนะครับ กดเล่นเลยครับ จอยหนึ่งผมเล่นแมนซิตี้นะครับ จอยสองเล่นแมนยูนะครับ ลองดูนะครับว่าจอยเราทั้งสองจอยจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับกดได้นะครับทั้งสองจอยนะครับ ลองกดดูนะครับว่าเล่นได้หรือเปล่านะครับ จอยทั้งสองก็เล่นได้นะครับ เราลองมองเข้าเกมดูนะครับ ว่าเล่นสูตรเล่นท่าอะไรได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับจอยของเราใช้ได้นะครับ ผมลองเล่นจอยหนึ่งดูนะครับ
As follows.
เล่นท่าเล่นอะไรได้หมดนะครับ เดี๋ยวลองเล่นจอยสองดูนะครับนี่ครับ เล่นได้หมดนะครับ เล่นท่าเล่นอะไรครับ ย้ำนะครับ อันนี้เป็นจอย พี เอส โฟร์ ทั้งสองจอยเลยนะครับ จอยทั่วไปไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการปิดตัวบลูทูธ ปิดจอยของเรานะครับ เราออกจากเกมก่อนก็ได้ครับ เข้าที่ค้นหาครับ กด Bluetooth and Other Device Setting นะครับ แล้วเลือกกดที่เป็น on เป็น off ตัวบลูทูธนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจช่องผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ